สบายดีพี่น้องพบพ่อกับซ่องบ่าวแขกอีกแล้วเนาะ ตอนวันนี้เป็นวันหวยออกเนาะ หวยไทย สิไปเบิ้งน้องทิดกับน้องแคนเพิ่นไปหาหวย ว่ามันสิได้เลขเด็ดบ่เนาะ ไปเบิ้งน้ำกันเพิ่นหาในต้นอิหยัง เพิ่นพากันลงไปแล้วในคะนองนะเพิ่นเคยได้แล้วเพิ่นไปเฮ็ดอีก หวยเด็ดวันนี้ ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ว่าเพิ่นได้หวยอะไร ได้เลขอะไรเนาะถ้าเห็นแล้วสิทุ่มเลย ต้นม่วงก็ตายเลยป้าเถอะขอหวยพี่น้องขอหวย เห็นเลขยังไง
บ่ทันเห็น
เออ ขูดรูปรูปรูปไว้ก่อนต้นมะฮุ่งเนาะมะฮุ่งไม่หมายมีหมากเดียว นี่ก็ใส่กระขูดในต้นกล้วยต้นอันนี้นี่ยอดบ่มีนี่อาท้าเบิ่งดูขูดแล้วบ่แล้วจึงมาเบิ่งอืมให้พ่อตัวดีตัวเด่นนะเด้อจะที่จะทานเลย
อืมอืม
สิพ่อได้รวยนำคันจักเทื่อสิทุ่มมันลอดสิขายหน้าทุ่มลดหวยนี่เออนี่หมากหุ่งนี่บ่มีบะเลกนี่คือเจ็ดวะอ่ะบัดแล้วจังมาเบิ้งรูปไว้ประมาณสิบนาทีจังค่อยมาเบิ้งว่าสิออกมาหัวหรือก้อยเนาะน้องอาทิตย์สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาขอหัวจ้าเอาอย่าง
แดงไทย
หุยหมด เดี๋ยวเจ้าที่ทำ พี่น้องบนสิเพิ่นใส่ใบตองก็ใส่ใส่ต้นไม้ก็ใส่เห็นเลขแล้วพี่น้องใครเห็นเอียงแน่บอกกันหน่อยเด้อในต้นมะฮุ่งนี่มองทาแป้งบ่มีในต้นกล้วยนี่ก็เห็นแต่หนึ่งพี่น้องนี่ หนึ่งเห็นยังบ่น้องทิศ
เห็นเลข
เลขในสาย อ่าเลยใบตองพี่น้อง หนึ่งอีหยังอันนี้นะหนึ่งสี่สาม โอ้ย มันเป็นหลักเขียนใส่บทิศ
บ่
เออมันออกมาเองสุพนว่าหนึ่งสี่สามพี่น้องเบิ่งคักๆในใบกล้วยน้อยนี่ ทาแป้งใส่ มันเป็นสี่บ่บางกลางเนี่ย ศูนย์บ่ หนึ่งศูนย์สามบ่หรือหนึ่งสี่สามอันนี้ เหตุหนึ่งกับสามน่ะออกแจ้ง บรรยากาศน่ะบ่สี่กับศูนย์นี่แหละพี่น้องเลย สิชื่อจะบ่น้องทิศหวยมื้อนี้ น้องแคนน้องทิศ
ไม่มีตัง
<laughs> มีตังค์ แล้วแต่ความเชื่อของไผมันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เฮาก็เฮ็ดไปลองเบิ่งเนาะเทื่อว่าคันถือก็แม่นคันบ่ถือก็แล้วไป
อืม
มันเป็น
เลี้ยวไปจังได
เป็นความเชื่อของบุคคล
เสียเงินที่เจ้า
อืม
ทำบ่ถือกะ
ได้เลขแล้วหนึ่งสี่สามหนึ่งศูนย์สามแหละพักกันออกมาพี่ มาเผางัวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ เลี้ยงงัว อยู่ในในหัวนี่ อหย่างเป็นหยัง หวยเด็ดวันนี้ เอาแล้วละถ้าอยากเอาก็ มันมีบ่ หมากเดี่ยวเน้นอาหารคือบ่เอา มาลัดงัวพี่ เฮ็ดเพื่องจักว่าออกอันนี้นะ เพื่องเน่านี่นี่นี่ เฮ็ดเอียงออก น้องทิดเพิ่นก็ออกมาน้ำน้องแค้นคู่มือคู่มือมาเลี้ยงงัวน้ำซอยเนาะ นี่อะหยังไผว่าพี่น้องดินปั้นบ่นี่นะหรือดินหยัง ไปเบิ่งแล้วมื้อเช้านี่ลงบัวนั้นทิศ ในหม่องหางนกน่ะบ่มีมีแต่ขี้เหงื่อ ไปแล้ว บ่แม่นอันนั้นน่ะ เมื่อยหรือม่วนเลี้ยงงัวเนี่ย
เมื่อยก็ได้ม่วนก็ดี
<laughs> เมื่อยก็มวยก็ได้ เมื่อยก็ดีว่ะ พี่น้องอย่าลืมซื้อเด้อหวยนะตัวไปขูดนะเทื่อมันเป็นเลขเด็ด อาจ ถูกได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดลองเบิ่งเนาะจักสิได้หรือสิ เสีย ลองเสี่ยงดวงเบิ่งพี่น้อง บ่ซื้อหลายตามความเชื่อ
ซื้อหลายหุ้นละจักแบบว่าพันสองพันนี่นะพี่น้อง
พันกีบบ่
พันบาท
หมากหยังอันนี้นะ ต้นหมากหยังไผวะ
ไม่รู้ไม่รู้
หมากเกลือต้นหมากเกลือต้นหมากเค็มนั่นนี่นะ
ลองชิมเบิ่ง
ฮะ
ลองชิมเบิ่ง
เออเขาว่าต้นเกลือ เพื่องก็คือโบกแท้ งัวกินลายเลยบอก ยังซ้ำนี่จักสิกุ้มหรือบ่กุ้มงัวก็ได้
ซื้อมาใหม่
บัดที่ยามพ้นที่พ้นมานี่แห้งบ่มีหญ้ากินนี่ กินแต่เพื่องมัน เออต้นดอกไม้ในกระโดนนี่ พี่น้องสิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้
ใช่ต้นดอกไม้
ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวแขกหน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง ว่าหวยสิเด็ดหรือบ่เด็ดก็เบิ่งนำกันอยู่ในคลิปนี่ล่ะ
เออมากระตุ้นเลย